ถ้าอะไหล่พร้อมนะครับเราก็น่าจะใช้เวลาประมาณสัก1สัปดาห์นะครับที่เราวางแผนไว้นะครับ วันนี้เราก็กำลังติดต่อกับทาง ผู้รับจ้างคือบริษัทอัลสตอมนะครับให้ช่วยหาอะไหล่ทั่วโลกนะครับ ว่ามีที่ไหนบ้างนะครับคำว่าอะไหล่เดี๋ยวสื่ออาจจะงงนะฮะคือวันนี้ไอ้สายไฟที่มันหลุดออกมาเนี่ยนะฮะมันยึดด้วยตัวเขาเรียกเป็นคลิปนะฮะแต่ว่าก็รับแรงได้พอสมควรนะฮะ ซึ่งตัวสายไฟหรือรางจ่ายไฟเนี่ยนะครับ เราต้องใช้ประมาณ400ท่อนอันนี้เราไม่มีปัญหาเรามีอะไหล่อยู่แล้วนะครับเพราะว่ารางหรือสายไฟที่จ่ายไฟเนี่ยมันมีการสึกหรอเราต้องเตรียมไว้นะครับ แต่ไอตัวยึดเนี่ยตามปกติมันไม่ควรจะเกิดเพราะนั้นเราไม่ได้สำรองไว้เยอะขนาดอันนี้ต้องใช้ทั้งหมดประมาณ 1,700 ตัวนะครับ เราน่าจะมีอยู่หลักร้อยนะครับ ก็กำลังให้อัลสตอมช่วยหาจากทั่วโลกนะครับว่ามีที่ไหนบ้างนะครับเราก็จะรีบ air freight เข้ามาให้เร็วที่สุดนะครับ การติดตั้งก็คงไม่ได้ยากลำบากนะครับก็ใช้เวลาไม่กี่วันนะครับ